เพิ่มอารมณ์คูณ 10 ด้วยชูชันเจลนะคะ ใครที่ไม่ค่อยมีความรู้สึกนะคะ แป๊บเดียวไปเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าทาตัวนี้ก่อนภารกิจนะ มันจะช่วยให้คุณพี่ตื่นตัวนานขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถต่อรอบได้ เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณพี่รู้สึกตึง รู้สึกถึงความเสียว รู้สึกถึงความแบบว่าอึดนะคะ ตัวนี้นะคะ เพียงทาก่อนภารกิจนะคะ หรือจะทาทุกวันก็ได้ ใครชอบความโตนะคะ ใช้ทุกวันได้เลย ใช้แล้วนะคะ ประมาณ 5-7 วันหัวจะโตหัวจะบานขึ้นแบบรู้สึกได้ ผิวจะนุ่มจะรื่นจะตึงนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ใครอยากได้ความใหญ่ความฟูนะคะ ใช้ทุกวันเป็นประจำได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้นะคะ ระหว่างมีภารกิจได้นะคะ ใช้แล้วจะช่วยเพิ่มอารมณ์กันทั้งคู่นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เสียวขึ้นนะคะ แล้วมันจะรู้สึกอุ่นๆนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เมื่อความรู้สึกอุ่นนี้แหละค่ะ มันจะเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณน้องชายหรือว่าน้องสาวของเราเนี่ยได้ดีขึ้น ถ้าสอดใส่ข้างในจะทำให้รู้สึกแน่นฟิตนะคะ ส่วนทาข้างนอกของผู้ชายจะรู้สึกได้เลยว่ามันบวมมันฟูนะคะ มันรู้สึกอึด มันรู้สึกทน รู้สึกเสียวมากขึ้นนั่นเองนะคะ 1 หลอดนะคะ ปกติ 290 บาท วันนี้ลดเหลือ 198 บาทเท่านั้น ใครที่สั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรวันนี้นะคะ เกแถมสบู่นวดน้องชายใหญ่ให้เลย 1 ก้อนค่ะ เซตนี้นะคะ จ่ายเพียง 198 บาท แต่ถ้าใครซื้อ 2 แถม 2 จ่ายเพียง 290 เลิศมากถูกมากค่ะพี่ขา และใครนะคะคุณพี่ขาที่ซื้อ 4 แถม 4 นะคะ จ่ายเพียง 500 บาทเท่านั้น เอาอะไรมาไม่คุ้ม เอาอะไรมาไม่ปังนะคะ รีบแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลย ของแถมจำกัดเฉพาะล็อตแรกเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ